สามสอง
พี่พี่เสกค่ะ
อ่ะการกลับมา
คอนเสิร์ตค่ะของ
ครับ
ค่ะ
LOSO Original ค่ะพี่เสกค่ะความพิเศษมีอะไรบ้างคะพี่
ครับ คราวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากวง LOSO Original เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบตามไปด้วยเอ่อวง SEKLOSO ด้วยนะครับ เรียกว่าเล่นกันสองวง เอาเพลงที่ขนมาร้องในวันนั้นเนี่ยคงจะเยอะน่าดูแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
ค่ะ
เลือกยังไง
การจุดประกายนี่คือการกลับมานี่คือเกิดจากอะไรครับพี่เสกคะ
ก็เกิดจากที่ผมไม่ได้เจอใหญ่กับพี่กลางนานแล้วนะครับ แล้วก็มีความคิดถึงกัน แล้วก็นัดกันนัดเจอกันนัดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ปรับความเข้าใจในเรื่องเก่าๆเนี่ยนะครับว่าที่ผ่านมาเราเองก็ต่างก็มีอัตราด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็พอได้กอดกันได้น้ำตาซึมกันเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
เออ
ผ่านไปสองปีแล้วก็มีทางเอ่อ Create เนี่ยติดต่อว่าจะทำคอนเสิร์ตเราก็เอ่อรับปากตกลงนะครับ
เรียกว่าไปเคลียร์ใจกันวันนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
สิ่งสิ่งที่มันค้างคาอยู่มันได้หายไปไหมคะ
หายหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว
หายหมดเลย กินเหล้าด้วยกันสองสามคืนก็หายแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นยังเด็กมาก ตอนที่แยกตัวกันไปเนี่ยเด็กมาก
ค่ะ
อายุเพิ่งจะยี่สิบกว่าเองนะ
ใช่ใช่คือคือคือการเอ่อในวันโน้นนะฮะมันคือเราเราทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นการทะเลาะกันแบบคือคือมันไม่ใช่เรื่องอื่นอ่ะคือ
อืม
อืม
ส่วนมากเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเงินคือเราไม่มีเรื่องพวกนั้น
อืม
อืม
ใช่ใช่
เราคือเรื่องอัตราคือต่างคนต่างแบบคือเราเป็นวงที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็แต่งานทั้งหมดเนี่ยเราเป็นเป็นคนทำเอง
อ่า
อืม
เราจะมีเขาเรียกว่ามันมีอีโก้มีอัตราว่าเฮ้ยกูก็ไม่กลัวใครพอเสร็จแล้วก็เลยก็เหมือนแบบวันหนึ่งก็กูกูกูก็ไม่กลัวมึง
ต้องกลับมารวมกัน
เออ
อะไรเงี้ย เสกก็แบบเฮ้ยกูก็อะไรเงี้ยมันแค่นั้นเลยนะครับพอพอวันหนึ่งซึ่งเราได้กลับมามันแค่เคลียร์กันนิดเดียวนั่งคุยกันบอกเออว่ะพวกเรายังเด็กเว้ย
ครับ
อืม
ใช่ตอนตอนนี้เรียกว่ามันตกผลึกแล้ว
มันแค่นั้นเลย
แล้วก็อายุเราก็ห้าสิบกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมาเยอะ
อืม อ่า เออ
เมื่อกลับมารวมกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็รักกันมากกว่าเดิม
อืม
เสียดายไหมคะว่าช่วงเวลานั้นมันน่าจะเคลียร์
แล้วแล้วพี่กลาง
ผ่านไปยี่สิบกว่าปี
ใจกันได้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันนานไปหรือเปล่ามันช้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้นะผมว่าชีวิตก็ต้องเป็นแบบเนี้ย
อ่า
ใช่ใช่
มันต้องสุขทุกข์ขึ้นลงอย่างนี้แหละ
อืม
ต่างคนต่างก็ต้องต้องต้องมีหนทางตัวเองแล้วก็วันหนึ่งถ้ามันมาบรรจบกันแบบนี้มันก็ผมมันยิ่งรู้สึกดีนะพี่กลางนะ
อืม
ดี
นะ
อืม
โอเค เดี๋ยวผมนี่ก่อน
พี่กลางเขาไปเป็นอาเซียขายอาหารมาแล้วเนี่ย
<laughs> ก่อนหน้านี้ผมก็ก่อนกลับมา
กลับมาเล่นดนตรี
LOSO ผมก็ไปทำ sound engineer ก็ทำให้ศิลปินนี่แหละครับ ก็อยู่วนเวียนอยู่ในนี้แต่ว่าไปอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ
จุด
เออ
แล้วก็
จุดเริ่มต้นที่โทรหาเพื่อนๆคือใครคะพี่เสก
ผมนี่แหละฮะผมจะประสานไป
พี่เสกเลย
สั่นไหมคะตอนที่แบบครั้งแรกที่จะกดโทรหาเพื่อน
ช่วง
ผมน้ำตาซึมเลยนะที่คุยกับใหญ่ตอนแรกอ่ะ
ช่วง นี่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือช่วงช่วงที่กลับมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าชีวิตพิเศษก็ถึงจุดที่เขาเรียกว่าพีคสุดแล้วตอนนั้นนะ
อืมใช่ใช่
อืม
อ่าช่วงช่วงที่เขาไลฟ์นะช่วงนั้นนะฮะก็
ไลฟ์นาน
เราเนี่ยมีความเป็นห่วงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะเข้ามาหายังไง
อืม
ก็ก็มองอยู่ห่างๆจนกระทั่งสุดท้ายเพื่อนก็ไปรักษาแล้วก็ออกมาพอพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ได้ได้มีคนที่เขาเชื่อมเชื่อม
อืม
เป็น
ต่อเอ่อนั่นให้ใช่เอ้ยพี่พี่เสกเขาคิดถึงพี่ใหญ่นะอย่างเงี้ยพี่เอ้ยพี่
เป็นเป็นกาวใจ
อืม
ก็อยากคุยกับมันอยู่แล้วเราอยากคุยกันหมด
อ่า
พอคุยครั้งแรกก็นะร้องไห้เลยอืม
คลิกเลยใช่ใช่
<laughs> คือแสดงว่าพี่เสกน้ำตานำมาก่อนเลยอะคะ
เป็นนัก
มัน
วันนั้น
ร้องนำ
ซาบซึ้งอ่ะ
เออซาบซึ้ง
มันเหมือนเพลงเราและนายนั่นแหละ
อ่า
เออ
ไม่ทิ้งกันตลอดไป
ใช่
เออบรรยากาศเก่าๆนั่นคือกลับมาไหมครับพี่วันที่เรารวมตัวกันแรก
นะ กลับมาครับนั่งนั่งดื่มกันนั่งคุยกันแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
ดีหมด อ่า
ความเข้าขาในการเล่นดนตรีเมื่อกี้คือมันเหมือน
ก็
ยี่สิบแปด ปีที่แล้วไหม
ก็ผมว่าไม่แตกต่างมากนะแต่เมื่อก่อนอาจจะสดกว่านี้แต่ว่าคราวนี้ก็จะเก๋ากว่า
อ่า อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเฟี้ยว ความเฟี้ยวความอะไรก็จะลดลงไป
ครับ
อ่า
อะไรเงี้ย คราวนี้ก็จะเป็นความความเก๋า
เก๋า
ความเก่าความแก่
ความ ความอะไรนิดนึง
แต่มีอะไรที่ต้อง
เพลงเพลงที่เคยเร็วๆอาจจะลดให้มันช้าลงหน่อย
ๆปีช้าหน่อยเออ
ลงละ
แต่มีอะไรต้องปรับต้องจูนกันใหม่บ้างไหมคะเพราะหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมว่าไม่ต้องจูนหรอกเพราะเมื่อก่อนเราก็เล่นด้วยกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
เพลงก็เป็นเพลงที่เราเคยเล่นกันมาตลอด
อ่า
ค่ะ
ครับ
เอออย่างแฟนๆก็ดีใจที่แบบว่ากลับมาแบบ LOSO Original กลับมาครั้งนี้
ครับ
ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากถึงแฟนๆ
ใช่ครับ คือ
เอา
คือรอบนี้รอบนี้มันจะพิเศษในเรื่องของเพลงครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเพลงของ LOSO เนี่ยมันมันไม่ได้มีเพลงที่ที่ว่าเอ่อเล่นแค่กีตาร์เบสกลองนะมันจะมีออร์เคสตรามีเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยที่เราทัวร์คอนเสิร์ตเราไม่สามารถที่จะเล่นเพลงพวกนี้ได้
ใช่ใช่ อืม
อืม
แต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเสกสรรปั้นแต่งไปได้เต็มที่
เราจะเอามาด้วยครับพวกเครื่องสายอะไรพวกนี้เราจะ
ค่ะ
อ่าก็คือจะบอกว่าเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนเลยเนี่ย
เอามาร่วมด้วย
ค่ะ
ที่นี่จะจะจะมีคอนเสิร์ตนี้
เออ
ยกตัวอย่างได้ไหม
โอ้เยอะแยะเลย
<laughs> แขกรับเชิญอย่างเมื่อกี้
ท้าวสุรนารีอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
อ่าซึ่งซึ่งใน
กูเล่นไม่ได้แล้วนะ
เออเดี๋ยวเอาคนอื่นมาเล่น
พี่ต้อมโซโล่แล้ว
คือ คืออย่างเพลงเนี้ยเพลงนี้ใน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  original นะฮะเอ่อจะมีเครื่องสายเครื่องเอ่อเครื่องสายเครื่องสีแล้วก็มี
เออ
ค่ะ
มีคอรัสเป็นผู้หญิง
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
อ่า
มีคีย์บอร์ดมีคอรัสเป็นผู้หญิงซึ่งสมัยนั้นเราใช้คุณปานธนพรเป็นเป็นเป็นคนร้องเพลงนี้
อ่า
มาช่วยร้องคอรัส
นะครับ
เออ
ให้
อ่าสมัยโน้นนะนะ
ค่ะ
เกือบจะยี่สิบห้าปีที่แล้ว
อืมอย่างแข
อืม
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะ
กรับเชิญเองเมื่อกี้ก็เปิดตัวน้องเสือเลยบนเวทีใช่ไหมคะ
น้องเสือ
อ่ามา
เชิญน้องเสือเลยครับ
อ่าน้องเสือ
เอาวงวงวง
อ่า
LOSO ใหม่เข้าด้วยนะคะ
วงมาด้วยวงมาด้วยจ้ะวงมาด้วยจ้ะ
มาเลย
เออ
อ่าเอาไปเสืออยู่กลางลูก
มา
หายไหม
เสืออยู่กลางโอเค
อุ้ยระหว่าง
เอามึงมาทางนี้เหรอโอ้กู
เอา มันจะพอป่ะ โอเคพอไหมจ๊ะพอไหม
โอเค
พอไหมโอเค
โอเค
อย่างน้องเสือนี่ยังไงคะพี่เสกคะเพราะว่าเรียกว่าดูชิมลางคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วหรือยังไงคะ
ครับ ใช่ใช่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า เสือเขาตามไปเล่นคอนเสิร์ตกับผมตลอดเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศนี่ไปด้วยตลอด
ฮะ
เขาก็ซึมซับมาผมผมไม่คิดเลยว่าเขาจะร้องเพลงเป็นนะ
อ่
อืม
จนอยู่มาวันหนึ่งเขากลับมาจากวอชิงตันดีซีเนี่ยเขาไปร้องคาราโอเกะกับผมแล้วก็ไปร้องเพลงพวกอะไรของเอ็ดชีรันให้พ่อฟัง
า
อ่า
นะ ก็ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหลูกสงสัยจะมาทางเราแล้วก็ร้องแรปด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ก็ดีครับ
แล้วดนตรีมันจะเป็นแนว rock and roll เหมือนคุณพ่อไหมฮะบนบนเวทีพี่พี่เสกว่าไง
พี่เสือทำดนตรีแบบไหนลูก
เป็นแนวแรปแนวฮิปฮอปเลยครับใช่คนละแนวกันครับ
แรปฮิปฮอปอ่า
แล้วจะมีการอื้อ collab กับคุณพ่อแน่นอนบนเวที
ใช่ครับในในงานนี้มี collab กันครับแต่ว่ายังไม่อยากเฉลยอะไรมากครับให้ให้ให้รอดูว่าเป็นยังไงใช่ครับใช่
อ่า ไปเซอร์ไพรส์บนเวทีเนาะ
เสือก็มีเพื่อนเข้ามาด้วยเป็นแรปเปอร์
อ่า
เอ้ยเอ้ยยังไม่ต้อง
เอ้ยใช่ใช่
ยังไม่ต้องบอกโอเคโอเค
เฉลย
พ่อเฉลยหมดแล้ว
ใช่แต่ก็บอกเออผมไม่ได้มาคนเดียวครับก็
อ่าเสือไม่ได้มาคนเดียว
ใช่มีมีเพื่อนๆชาวแก๊งมาด้วย
พ่อเขาเก็บความลับไม่อยู่นะ
อ่า
เมื่อกี้บนเวทีก็มีพี่ดงพี่ดาอะไรก็บอกไปหมดแล้ว
บอกหมด
จริงๆแล้วบอกได้ไม่ใช่เหรอบอกได้ปะ
บางคนอยาก
ได้แล้วแล้วแล้ว
เออ
เซอร์ไพรส์แล้วแต่พี่เสกเลยค่ะ
แต่แล้วแต่เลย
เอาพี่ดาคนแรกแล้วกันน้องดาคนแรกแล้วกัน
อ่า
แล้วก็
ส่วน
ยังไม่หมด
เซอร์ไพรส์
คนอื่นหลาย
แค่นี้
ไป
คนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
มันมีหลายคนมีหลายคน
เออ
เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยไปทาง Facebook ของผมเนี่ยนะครับว่าใครเป็นแขกรับเชิญบ้าง
แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมคะ
เออ
สนุกแน่นอน
ห้าหกคนที่เหลือ
สนุกสนุก
ครับสนุกแน่นอนก็เป็นคนที่รักกันนะครับ
อ่า
แล้วแล้วพี่แล้วหลายคนถามหาพี่รัฐขึ้นไง
พี่รัฐก็เดี๋ยวผมจะเชิญมาด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนพี่รัฐไม่ค่อยสบายนะครับ
อืม
เอ่อถ้าเชิญมาก็อาจจะเล่นสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวต้องต้องต้องโทรไปถาม
อืม
ว่าไหวหรือเปล่า
คอนเสิร์ตในครั้งนี้สามชั่วโมงพอไหมครับพี่เสก
น่าจะประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อย่างต่ำต้องสามชั่วโมง
ไม่เกินใช่ไหมฮะพี่เสกฮะเกินไหมฮะพี่เสกว่า
ครับ ไม่เกินครับไม่เกิน
เออ
ตอนนี้แก่แล้วเล่นไม่ค่อยไหว
<laughs>
แต่ว่าจะสู้เต็มที่สู้เต็มที่
เราเรา เราต้องพูดไว้ก่อนว่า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 ไม่เกิน
เออไม่เกินไม่เกิน
เออ
ตตอนนี้คือวางไว้คือหนึ่งรอบถ้าเกิดมี
ร่างกายพร้อม
คนขอให้เพิ่มรอบอะค่ะพี่เสก
อืม
ถ้าโซเอาก็จะจัดอีกเพิ่มได้นะครับ
อ่า อ๋
อ่า
แต่ตอนนี้วันที่หกก่อนนะครับหกกรกฎาคมนี้
อ
เออ
นะครับ
ยังตอน
ตอนตอนที่ประกาศไปแฟนๆมี feedback ยังไงบ้างคะว่าเออจะแบบโลโซ original จะ comeback อะไรอย่างเงี้ย
ผมมองจากสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ผมรู้สึกว่า feedback ดีมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมา ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมแค่ไหนคะพี่เสก
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ตอนนี้อ่า
ต้องฟิตร่างกายกับสามชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นยังไงไหม
สามชั่วโมงนี่ไหวอยู่แล้วเพราะมีน้องมาช่วยด้วยมีน้องๆมาหลายคนนะครับมาช่วยร้องด้วยผมไม่ได้ร้องคนเดียวแต่ถ้าสามชั่วโมงคนเดียวนี่สงสัยจะต้องไปฟิตร่างกายหน่อย
อ่า
อืม
พูดถึงแฟนๆหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตได้ด้วยเลยค่ะซื้อบัตรได้เมื่อไหร่
ยายยายฝากหน่อยยาย
ก็อย่างที่บอกนะครับเรา คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งครั้งล่าสุดที่เล่นก็คือคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนนะครับซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสามปีที่แล้วนะครับ
สามปี
แล้วก็ สิ่งที่เชื่อมต่อ LOSO กับแฟนเพลงอยู่ก็คือบทเพลงแล้วก็ภาพคอนเสิร์ตในวันนั้นนะครับก็คือ เด็กรุ่นหลังที่ที่ยังติดตาม LOSO อยู่เนี่ยก็แน่นอนเขาไม่เคยเห็นเราเล่นด้วยกันอยู่แล้วเขาก็ดูจากคอนเสิร์ตนั้นนะครับแล้วก็ฟังเพลงเก่าๆของเรา วันที่หกนี้แหละครับมาดูของจริงกันนะครับน้องๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ดีใจมากครับ
สิ้นสุดการรอคอย
สิ้นสุดการรอคอย
พี่เท็ดดี้ฝากหน่อยครับพี่
ครับก็อยากให้มาดูนะครับ เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ ครบถ้วนทุกกระบวนความครบถ้วนทุกเพลงฮิตแล้วก็ทุกเพลงที่อยากฟัง
จะได้เห็นพี่เท็ดดี้ร้องเพลงในคอนเสิร์ตนี้ด้วย
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับนิ่งเลยครับ
พี่เสกขออนุญาต
อ่าโอเคครับ
เขาเรียกว่าหยุดหยุดการเคลื่อนไหว
คือผมบอกตัวเองว่าถ้าผมหมดร้อยล้านนี่ผมจะไม่ทำต่อซึ่งก็หมดจริงๆแต่ว่าก็ ก็โชคดีที่ยังมีเงินเก็บอยู่แล้วก็ซื้อที่ดินเก็บไว้อะไรครับก็ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่เครียดอะไรมากแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ไม่มีเงินเก็บเลยนี่สงสัยจะเครียดมากก็หมดไปเป็นร้อยล้านจริงๆครับ
ร้อยล้านนี่ระยะเวลากี่ปีพี่เสกครับ
สองปีกว่าครับ
โอ้
สองปีกว่า
เรียกว่าเรียกว่าเป็นการทำธุรกิจที่ผลาญ สุดๆเลยนะ
ซื้อประสบการณ์ซื้อประสบการณ์
สองปี
เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากบทเรียนที่ราคาแพงมาก
คือตอนก่อนก่อนที่จะถึงร้อยล้านนี่คือเราก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบถอดใจมาก่อนใช่ไหมพี่เสก
คือก่อนที่จะถึงร้อยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถอดใจแล้วแต่ว่ายังสู้ต่อเพราะว่าลูกน้องนี่ก็บอกว่าบอสต้องสู้นะเราก็สู้ด้วยกันแต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันต้องลงทุนมากกว่านั้นเยอะนะครับ อย่างน้อยต้องมีสักสามร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มองมองว่ามันพลาดตรงไหน
ผมว่าเราเงินเราไม่พอเงินเรามีไม่พอแล้วก็โรงงานผลิตของเราก็ไม่มีครับ
เข็ดกับการทำธุรกิจ
ไม่เข็ดนะก็อยากจะทำอีกแต่ว่าต้องดูก่อนว่าจะทำธุรกิจเรื่องอะไรครับ
แต่ไม่เอาโลโซดีกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
มีคนถามเยอะมากเพราะว่าหลังจากที่สื่อมวลชนออกข่าวไปเนี่ยมีคนถามว่าอยากจะร่วมธุรกิจด้วยแต่ผมก็ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมที่จะทำ
จะเป็นไปได้ไหมคะถ้าสมมติมีคนมาร่วมลงทุน
เป็นไปได้นะต้องปรึกษาคุณการก่อนการเขาจะเก่งกว่าผม
แบบบัญชี
การเขาเก่งกว่าผมเรื่องนี้ครับ
เอออันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรถึงแบบคนรุ่นใหม่หรืออะไรอย่างนี้ที่เขาอยากทำธุรกิจไหมครับพี่เสกว่าต้องระวังอะไรถึงไม่ให้แบบ
ต้องต้องศึกษาธุรกิจให้ดีนะครับแล้วก็ต้องมีทุนที่สำคัญแล้วก็พนักงานก็สำคัญมากนะครับก็ขอให้ทุกคนอยากจะคิดจะทำอะไรทำธุรกิจต้องคิดให้ดีเพราะว่าธุรกิจมีความเสี่ยงแล้วมีเรื่องขาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อย่างที่ดินที่โพสต์ไปมีคนติดต่อมาขอซื้อ
ไม่ขายครับไม่ได้ขายแต่คุณการบอกมีคนติดต่อมาซื้อเยอะ